Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับที่กับช่อง SPORT FAN99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันอังคารนะฮะที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นคู่ระหว่างสวีเดนเจอกรีซนะครับ คู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับสนามเฟเดเดครับอารีนาครับเรทเปิดออกมาสวีเดนต่อครึ่งลูกนะครับผลงานชุดหลังเจ้าบ้านสวีเดนครับมีแพ้ ยู เค หนึ่งสอง นะชนะสเปน สองหนึ่ง ชนะอุซเบกิสถาน สองหนึ่ง แพ้กรีซ หนึ่งสอง แล้วก็ชนะโคโซโว สามศูนย์ ฟอร์มถือว่าใช้ได้นะชนะสามแพ้สองเท่านั้นนะครับด้านกรีซครับมีชนะนอร์เวย์ สองหนึ่ง แพ้สวิต หนึ่งสอง เสมอโคโซโว หนึ่งหนึ่ง ชนะสวีเดน สองหนึ่ง ชนะจอร์เจีย สองศูนย์ ไอ้ฟอร์มไม่ชนะ ฟอร์มกรีซไม่ธรรมดานะแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะมีเสมอหนึ่งและชนะสามนะครับใช้ได้ละกรีซวันนี้นะครับคาดว่าวันนี้ครับสวีเดนฟอร์มชุดหลังก็เล่นได้ดีครับกลับมาเข้าวินในเกมล่าสุดทำให้กำชัยเลโกล่าสามเกมตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมาแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะตลอดสิบสามเกมหลังที่ผ่านมานะฮะส่วนเกมย่าฟุตบอลโลกครับยังแข็งแกร่งหวังผลได้นะครับด้านกรีซนะครับผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นครับ comeback คว้าชัยสองเกมหลังสุดนะไม่แพ้ใครสามเกมหลังแล้วนะครับอีกทั้งเกมเยือนฟุตบอลโลกทำได้ดีฮะแบบนี้ไวกิ้งนะยังคงเป็นต่ออยู่มากนะครับสวีเดนเล่นในบ้านแข็งแกร่งนะคิดว่ามีโอกาสชนะได้นะไปดูราคาต่อรองก่อนแต่แบบที่แล้วกรีซแม่งเซอร์ไพรส์มาเนี่ย สวีเดนเจอกรีซนะฮะราคาเปิดมาสี่ราคานะครึ่งลูก หนึ่งจุดแปด ที่สวีเดนในบ้านเลยนะ ครึ่งลูกได้เต็มรองได้ หนึ่งจุดแปด นะครับกรีซฟอร์มดีนะไหมฟอร์มไม่ใช่ไม่ดีนะบอลไม่เหนียวแน่นเสียประตูยากกรีซอ่ะสวีเดนวันนี้เล่นดีๆเล่นในบ้านเท่านั้นนะคิดว่าโอกาสชนะก็พอมีนะแต่โอกาสเสมอก็พอกันนะคู่นี้ลองกรีซดีกว่าบอลบอลสองหน้าครับแมตช์ที่แล้วกรีซก็ชนะสวีเดนมาด้วยนะครับคิดว่าสู้ได้นะโอกาสเสมอสูงนะลองที่กรีซเลยนะครับจัดกรีซเลยฮะคู่นี้นะครับส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกครับโซนยุโรปแล้วเขาเลือกเป็นเซอร์เบียเจออาเซอร์ไบจานคู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผลงานช่วงหลังเจอกันมาอาเซอร์ไบจานแพ้เซอร์เบีย หนึ่งสอง เซอร์เบียชนะอาเซอร์ไบจาน สี่หนึ่ง นะแล้วก็เซอร์เบียถล่มอาเซอร์ไบจาน หกหนึ่ง นะฟอร์มสามเกมหลังได้ยิงถึงสิบสองลูกนะเสียสามลูกเท่านั้นนะครับ ผลงานช่วงหลังเซอร์เบียมีชนะลักเซมเบิร์ก หนึ่งศูนย์ นะเสมอไอซ์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ชนะลักเซมเบิร์ก สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะกาตาร์ สี่ศูนย์ นะแล้วก็มีแพ้ญี่ปุ่น หนึ่งศูนย์ นะครับบนเครื่องนะ ฟอร์มชุดหลังของอาเซอร์ไบจานมีแพ้ไอร์แลนด์ ศูนย์สาม แพ้โปรตุเกส ศูนย์สาม เสมอไอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็แพ้ลักเซมเบิร์ก สองหนึ่ง แพ้มอลโดวา หนึ่งศูนย์ ก็ห้าเกมหลังเนี่ยเอาสิบเกมเลยสิบเกมหลังนะมีเสมอเกมเดียวชนะเกมหนึ่งที่เหลือแปดเกมแพ้รวดนะฟอร์มไม่ดีนะ ตารางคะแนนตัวนี้ครับเซอร์เบียอยู่อันดับหนึ่งแข่งหกชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์นะ ได้สิบสามเสียเจ็ดนะฮะโอเคใช้ได้นะอาเซอร์ไบจานอยู่บ๊วยนะตารางของกลุ่ม เอ นะครับก็แข่งหกเกมไม่ชนะใครเลยนะฮะมีเสมอเกมหนึ่งแพ้ห้าเกมมันได้สามประตูชนะเสียสิบสองลูกนะเสียเยอะด้วยนะครับ คาดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านเซอร์เบียผลงานที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีนะก็อยู่จ่าฝูงอันดับหนึ่งครับเล่นแล้วหกเกมก็ชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะขณะทีมเยือนอาเซอร์ไบจานผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าป้อแป้ไม่ดีเลยนะก็เล่นแล้วหกเกมครับไม่สามารถเก็บสามแต้มแรกได้เลยนะเสมอหนึ่งและแพ้ห้าเกมด้วยกันนะครับวันนี้อาเซอร์ไบจานต้องมาเยือนเซอร์เบียมีอย่างเดียวนะ ยิงมากยิงน้อยเท่านั้นนะฮะอยู่เซอร์เบียดีกว่าฮะไปดูราคาคู่นี้นะ ราคาเปิดน้อยแน่นอนเปิดมาสองราคานะครับเซอร์เบียต่อสองลูก หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะ สองลูกควบเนี่ยน้ำแดงนะ หนึ่งจุดเก้าหก นะก็ต่อสองลูกนี่แหละคิดว่า สองศูนย์ น่าจะมี ความช่วงหลังก็ดีอยู่นะ เจอกันมาเนี่ยเซอร์เบียยิงถล่มได้เหมือนกันนะแต่ช่วงหลังเซอร์เบียอาจจะฝืดๆหน่อย ตอนนี้อยู่จ่าฝูงเซอร์เบียอยู่บ๊วยก็ต้องเอาแต้มนะคิดว่าโอกาสชนะสองลูกในบ้านน่าจะมีครับตัดเซอร์เบียเลยนะฮะที่เด็ดสองตัวครับคู่แรกให้ลองกรีดครับคิดว่าลองกันได้นะครับส่วนคู่ที่สองให้อยู่ฮะเซอร์เบียในบ้านคิดว่าแข็งแกร่งพอสมควรแล้วจัดได้นะครับแนะนำไว้ดีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้เลยครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปโนไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์กราบสวัสดีครับ